สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ โอ้ข้าวสุกหมดแล้วเขตนี้นะครับ เหลืองหมดแล้ว วันนี้พามาดูคุณโอนะครับ รถใหม่ป้ายแดง ณาบุญพัฒนานะครับ โรงงานวันแรกนะครับ ครั้งแรกวันแรกเลยนะครับ ดูครับกำลังปรับตั้งอยู่นะครับ วันแรกก็ต้องปรับตั้งสายพุงสายพานนะครับ
ใส่ล็อกสองเหรอรอบนี้
จะมาเก็บ
ผมนี่เราใส่ล็อก
ล็อกสองได้ไหม ล็อกเก้าก็ได้มันไปอ่ะ
ลองดูล็อกสอง
โอ้โกตองมาได้ก่อนนี่ครับ
มานอนตั้งแต่เมื่อคืน
<laughs>
จะมาดู
ขึ้นสลับราคาใหม่
ไงคุณโอนตั้งสายพานใช่ไหม
ใส่ร้อน ต้องมายืดรถไอ
<laughs>
ตรงนี้ที่ท้าย
เสียโอน
สูงอยู่รอบนี้สูงเลย
ได้กระพวกหน่อยดอกนี้
อาจจะได้อยู่
เจ็ดมาเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่
13 14อ้าวสวัสดีครับมาป้า คุยมาคุย
เจ้าแรกเลย ปรับตั้งกันหน่อยครับ ปรับจูนกันหน่อย ตั้งสายพงสายพาน
ไปแข่งกันเลย
ตัวไหนบ้างออส ไข่ข้าว แล้วเกี่ยวล่ะ เกี่ยวตัวไหนบ้าง ปรับตั้งยังใช่ไหม
ยังเลยไม่น่าจะตั้งเลย
ตั้งเครื่องก็เลย
เครื่องเร่ง
ตุ้มตุ้มเลยอ่ะ
ให้มองมาแต่ไกลทำไมเหมือนควันควัน
อันนี้ไม่ใช่ตลกเลย
ฮะ
มือเด้ออาจจะเรียบไป
ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
ตอนนี้เราเปิดบอกดาว
ลงงานวันแรกเลย ตัวใหม่ล่าสุด ต้องปรับจูนปรับตั้งหน่อย เทสโดยหัวหน้าโอนครับ
ไป
เมียนปีก็ยังมันปีเมียนใบยังใบวะ
ข้าวมัน ได้นะ ข้าวไปออกแล้วมันภาระกับสายพาน
ลงเงินไปดิมะ
หนักไม่ไหวใหม่
รอบมะผมจะอนุบาลกาย
ได้เอา สอบปุ๋ยมาแล้วคุณโอน
นึกใหม่ไรใครจะติดเสร็จกู
<laughs> ติดเลยเนาะวันแรกก็ต้อง ท่อนฟางลงหน่อย
มาดูรอบนี้นะฮะจะได้ เพราะว่าเราตั้งจนสุดแล้ว
ก็มา ตลบสายพานหน่อยดิเร็ว เบอร์10 21 21
สายพานแบบสายพานตีลังกา
อันนี้เมโนเลอร์เลย
11 19
สายพานเล็กแล้ว
นั่นน่ะ
โอ้ย
ทำไม โอ้นี่ คันนี้ใครเป็นเด็กรถคุณนนท์
คันใหม่ต้องมีเด็กรถ
อ๋อ
มา ดังมูโน่
โอ้เอ๊ะตื้อแล้ววะ
โอ้ชงนี่ตื้อ
โอ้ชงนี่ตื้อกี่เลย
ต้องไปบล็อกหน้ามาถ่ายบล็อกเอาโทรศัพท์มาถ่ายเนี่ย
พี่ล็อกไม่ได้จะถ่ายลูกฮะ
อยู่ร่วมถึงนี่นี่
ปุ่มใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม
ไปบ้าน
ตัวใหม่ก็จะมีที่ยืนแบบนี้นะครับ ที่ให้เด็กรถยืนโกยข้าว
สวัสดีผู้ชมทั้ง500ท่าน
โอ้ เลดเลดเลด เลดเลดเลด
ขอกำลังใจให้ช่างหลอด เดี๋ยวเราจะ ถ่ายข้าวออกเป็นบางส่วนนะ
เดี๋ยวให้คุณโอนแก้ไขก่อนนะครับ
เราจะถ่ายลง
สิบล้ออย่าขึ้นลูก
เพื่อจะ
มาวันนี้มา
โกยเม็ดข้าวออก ให้มันตัวสมแน่นเกินไป
เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับผม